อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนการไดคัตภาพใส่กรอบข้อความนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องสร้าง solid ก่อนเอาสร้าง background เนาะก็เดี๋ยวเลือกสีเอาวันนี้เอาสักสีเหลืองอ่าแล้วเราก็สร้างวงกลมนะครับ สร้างวงกลมหลังจากนั้นเราก็มาเลือกสี แล้วก็ใส่ stroke สีขาวอ่ะเห็นไหมใส่ stroke แล้วก็ดึงลองหนาๆดู แล้วเราสังเกตดูนะว่า stroke เนี่ยขอบ มันจะมีอยู่สามแบบนะ สังเกตขอบแล้วก็เส้นตัดกลางดูนะอ่าลำดับที่หนึ่งอันนี้ก็คือขอบ stroke เนี่ยจะเข้ามาด้านใน อันต่อมาคือ stroke จะไปอยู่ด้านนอก วันนี้เราใช้ stroke ไปอยู่ด้านนอกอ่ะต่อมาให้เรา Import ภาพขึ้นมาหนึ่งก่อนหนึ่งภาพ แล้วก็ติ๊กถูกหรือ Enter ก็ได้ แล้วเราก็จัดองศาให้พอประมาณ แล้วให้กด Alternate ค้างแล้วสังเกตดู มันจะมีให้เราลูกศรกดคลิกลงไปเชื่อมมันบังคับ หลังจากนั้นเราก็จัด ตอนนี้พี่ต้องการตรงนี้แต่พื้นที่ขอบซ้ายขวาเนี่ยมันยังไม่พอดี ดังนั้นเราจะมาเพิ่มขนาดรูปความกว้าง ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วไปที่ crop ภาพหรือว่าคีย์ลัดกดตัว C นะครับ กดตัว C หรือมันจะขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากด Alternate แล้วก็ดึงด้านข้างออกซ้ายขวา แล้วก็ติ๊กถูกอ่ะแล้วเราก็มาสร้าง selection ฝั่งซ้าย ต่อมาด้วยสร้าง selection ฝั่งขวาโดยการกด Shift เพื่อบวกอ่าก็จะมี selection รอบสองฝั่ง หลังจากนั้นให้เรากดที่คีย์บอร์ดไปที่ Shift เอฟ ห้า สังเกต Content Aware Fill กดโอเค แล้วก็รอสักครู่อ่าโอเค ด้านข้างของเราซ้ายขวาก็จะเพิ่ม ลองเช็คดูก่อนนะครับ พอถ้าเราโอเคแล้วให้เราไปที่ไฟล์แล้วก็กด Save หรือว่าคีย์ลัดกด Ctrl S หลังจากนั้นเห็นไหมครับ ไฟล์ต้นฉบับของเรา มันก็จะเพิ่มด้านซ้ายและขวาขึ้นมา ต่อมาพี่อยากจะไดคัตให้หัวมันลอยนอกวงกลม วิธีก็คือใช้เครื่องมืออันจิ้มเพื่อไดคัต แล้วจะสร้าง selection รอบตัวคนมา หลังจากนั้นให้เรากด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V Copy แล้วก็วาง เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วจะมีส่วนตัวด้านล่างที่พี่อยากลบทิ้ง อยากลบทิ้งนะครับ เราสามารถกดยังลบได้เลย หรือแล้วก็ลบ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น Content Aware Fill อ่า เสร็จแล้วเราก็มาใช้บัตรนะครับ สังเกตดูตรงนี้เป็นสีขาว เราใช้บัตรเป็นสีดำ เพื่อลบเหมือนสอนที่สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ลบลบที่เราไม่ต้องการออก โอเค แค่นี้เราก็จะได้คนไดคัตอยู่ในกรอบ แล้วก็หัวลอยออกมานอกวงกลมให้มีมิติ อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีก่อนเห็นไหม สี stroke นี้เราสามารถเปลี่ยนได้ หรือเราจะเล่นเป็น stroke แบบ gradient ก็ได้ ให้มันมีเงา มีมิติอ่ะปรับสเกลเพิ่มความ smooth โอเคแล้ว เรามาปรับความนวลหน่อย ดับเบิลคลิกเลือกเอฟเฟกต์ ต่อมาเดี๋ยวเราจะกรุ๊ปทั้งหมดนี้มารวมกันเรากด Shift คลิกล่างคลิกบนกด Ctrl G กรุ๊ปอ่าแล้วเราก็ตั้งชื่อว่าคนที่หนึ่งต่อมาตรงด้านบนนี้ tab bar ด้านบนนี้นะครับ ถ้าเราไม่เราไม่เปลี่ยนเป็นกรุ๊ปเนี่ยพอเวลาเราคลิกไปมันก็จะคลิกแค่ layer เดียวดังนั้นเราต้องเปลี่ยนให้เป็นกรุ๊ปเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายไปทั้งกลุ่ม สามารถย่อหดได้ ต่อมาเราอยากจะ Copy อีกอันนึงนะครับ กด Alternate ค้างไว้ แล้วเราก็คลิกลากดึงมันออกมาเห็นไหม มันก็จะได้ออกมาเป็นสองคนอยู่ในวงกลมแล้ว ต่อมาพี่จะเอาคนหนึ่งคนแล้วสลับให้หันหน้าเข้าหากันนะครับ คลิกที่จุดของกรอบแล้วเราก็มาเพิ่มลบหน้าช่อง W นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวกรอบช่องนี้เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนรูปนะครับ พี่ก็จะเอารูปอีกคนนึงมาแทน แล้วเราก็กดติ๊กถูก กด Alternate ค้างแล้วก็คลิกเพื่อที่ให้มาอยู่ในกรอบนี้ หลังจากนั้นทำเหมือนเดิม จัดองศาคนให้พอดี กดมาสร้าง selection นะครับ เราจะไดคัตเหมือนเดิม จิ้มไปหนึ่งทีแล้วรอสักครู่ อ่ะ select พอสร้าง selection รอบตัวคนเสร็จแล้ว ให้เรากด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V หลังจากนั้นเราคลิกขวา Convert to Smart Object แล้วเราก็มาใช้บัตรสีดำทาไปในช่องสีขาวนะครับ เพื่อเป็นการลบ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้พี่จะให้โชว์ปลายนิ้วให้มาอยู่นอกกรอบด้วยนะครับ เพื่อสร้างมิติต่อมาเดี๋ยวจะลองอีกหนึ่งรูปนะครับ สร้างวงกลมทำเหมือนเดิม ฟิลใส่สีอะไรก็ได้ stroke stroke พี่เลือกเป็นสีขาว ปรับความหนา ความหนาขึ้น แล้วก็ปรับขอบ stroke ให้ความหนาอยู่ด้านนอก หลังจากนั้นเราจะเอามารูปนักฟุตบอลมาใส่ กด Alternate ค้างแล้วก็คลิกหนึ่งทีต่อมาทำเหมือนเดิม สร้าง selection ตัวนักฟุตบอล Ctrl C Ctrl V ทำเหมือนเดิม ใช้บัตรลบ อีกหนึ่งเทคนิคแล้วพี่จะ อ่าสร้างปุ๊บแล้วก็จะใช้ gradient สีดำปาดแทน brush นะครับ เลือกไปที่ช่อง Basic แล้วก็ gradient สีดำอย่างเดียว แล้วเราจะปาด gradient ลบไปตรงที่ขอบของวงกลมนะครับ เห็นไหม background พื้นหลังมันก็จะลบไปด้วย พี่จะลองเพิ่มรูป พี เอ็น จี หนึ่งหนึ่งรูป แล้วพี่จะดึงลงมา แล้วก็กด Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งทีเห็นไหม พื้นมันก็จะมีการไล่ fade gradient จากจางไปเข้มนะครับ มันจะอิงค่าจาก background สีน้ำเงินที่วงกลมที่เราลบ gradient ไปนะครับ ต่อมาเราจะมาเริ่มการไดคัตทำเมนูอาหาร ก่อนอื่นเราก็โยนรูปไฟล์ JPEG เมนูอาหารของเราทั้งหมดเข้าโปรแกรม เราจะใช้เมาส์จิ้มสร้าง selection นะครับ คลิกหนึ่งทีรอสักครู่ ถ้ามันไม่สร้างรอบวงกลมให้เราทำใหม่แล้วก็สร้างกรอบสี่เหลี่ยมคลิกไปเลย หลังจากนั้นโปรแกรมจะสร้าง แล้วเราก็กด Layer Mask แล้วเราก็เซฟ เซฟครั้งที่หนึ่ง จะเซฟเป็นไฟล์ พี เอส ดี ก่อนนะครับ แล้วก็เซฟครั้งที่สอง เราจะเซฟเป็นนามสกุล พี เอ็น จี โอเค แล้วต่อไปเราก็ทำแบบนี้ทุกภาพ ที่เราจะเอามาทำเมนูนะครับ ภาพนี้สร้างกรอบสี่เหลี่ยม selection รอสักครู่เสร็จแล้วกด Layer Mask แล้วเราก็เซฟ ไปที่ไฟล์ Save หรือว่า Control S ก็ได้นะครับ แล้วก็เซฟเป็น พี เอ็น จี ภาพนี้ก็เหมือนกัน สร้างกรอบสี่เหลี่ยม Selection พอรอบวัตถุแล้วก็กด Layer Mask Save ครั้งที่หนึ่ง Save พี เอส ดี แล้วเราก็เซฟเป็น พี เอ็น จี สร้างภาพนี้เราก็สร้าง selection รอบ ถ้าเราจะเอาซอสอีกรูปด้วยก็กด Shift แล้วก็คลิกหนึ่งที กด Layer Mask ไปที่ไฟล์ Save As ต่อมาเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ กรณีนี้ถ้าเราทำไปแล้วแล้วมันมีจุดเกินใช่ไหมให้เรามาที่เครื่องมือนี้แล้วเราก็กด Ctrl แล้วก็ค่อยๆลากครอบจุดที่เราไม่ต้องการ มันก็จะหายไป แล้วเราก็ปรับ smooth หน่อย เพราะเมาส์อาจจะไม่ดี ปรับ smooth ก็คือให้ selection มัน smooth มากขึ้น มันจะไม่ค่อยหยักๆ แล้วเราก็กด Layer Mask แล้วก็ Save เหมือนเดิม ต่อมาภาพนี้เป็นพื้นขาวหมดนะครับ ถ้าเราไดคัตแล้วสร้าง selection แล้ว มันบางทีมันอาจจะไม่เนียน มันจะมีหยักๆที่มันเกินเข้าไปในรูป เราจะมาใช้ Pen Tool ในการไดคัตนะครับ คลิกไปแล้วก็คลิกแช่ลากดึงองศา คลิกแช่ลาก อันนี้จานจะเป็นวงกลมจะไดคัตง่ายหน่อย หลังจากคลิกขวา Make Selection โอเค แล้วก็กด Layer Mask ตรงนี้ Layer Mask เอาไปอยู่ในนี้ มากด Layer Mask แล้วก็ Save เหมือนเดิม รูปนี้ทำง่ายหน่อย คลิกหนึ่งที โอเค กด Layer Mask แล้วเราก็ Save ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ สร้าง selection ก่อน ภาพนี้อาจจะทำยากหน่อยหลายๆอัน เราก็ค่อยๆกด Shift แล้วเราก็กด Shift คลิก เพิ่มทีละจุด Shift คลิก ต่อมามันจะมีจุดเล็กๆอยู่ตรงนี้ให้เรากด Shift แล้วเราก็ลากคุมจุดนี้อ่ะ แล้วมันก็จะคุมเพื่อไดคัท ที่เป็นจุดน้อยๆแบบนี้ หลังจากนั้นกด Layer Mask แล้วก็ Save เหมือนเดิม พอเราได้รูปครบแล้วเราก็มาสร้างหน้ากระดาษเป็น เอ สี่ นะครับ แล้วเราก็เลือกสีตามที่เราต้องการ สังเกตสีตรงด้านซ้ายที่เราจะปาดกราเดียนนะครับ วันนี้พี่จะแนะนำให้ปาดกราเดียนสองสีเป็นวงกลม สองสีวงกลมอันนี้นะครับ มันจะอิงค่าสีจากทางด้านซ้ายนะครับ แล้วพี่จะสร้างแท็กบาร์ช่องสี่เหลี่ยม พี่จะใส่กราเดียนเหมือนกัน พี่จะดูสีเหลืองอ่อเหลือง เหลืองออกน้ำตาล สองสีนี้นะครับ โอเค ปรับองศาเอียงนิดนึง ได้แล้ว ขยายตามใจชอบ แล้วเราก็จะมาสร้างเทคข้อความให้เราคลิกสร้างที่ด้านนอกนะครับ แล้วเราก็พิมพ์หัวข้อไปได้เลย ตรงนี้สีฟอนต์อาจจะยังไม่ตรง เดี๋ยวพี่เขาแก้กดคลุมดำ แล้วพี่ก็เปลี่ยนสีเดี๋ยวขยับมาด้านบนก่อน เปลี่ยนฟอนต์ก่อน สีจะดูดใช้สีเหลืองนะครับ ดูดทางขวาได้เลย แล้วเราก็ปรับขนาดฟอนต์ โอเค พาดหัวได้แล้ว ดับเบิลคลิก กดไปที่ Bevel แล้วก็ปรับองค์เอฟเฟกต์นิดหน่อยเลือกเป็น Out นะครับ ปรับลดสกรีนหน่อยลดหน่อยลดสี ประมาณนี้ให้ฟอนต์มันดูนูนๆขึ้นนิดหน่อย ต่อมาเราจะมาใส่เมนูนะครับ เราก็เปิดไฟล์รูป ไฟล์รูปที่เราไดคัตไว้เมื่อสักครู่นี้ พี่จะเริ่มที่ผัดกะเพราก่อน โอเค แล้วกด Enter ต่อมาเราจะมาสร้างเงานะครับ กด Ctrl ซะคลิกเพื่อสร้าง Selection หลังจากนั้นสร้าง Layer ใหม่ แล้วเราก็เทสีดำลงไป ใช้กระถางเทสีดำนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไร เราไปที่ Fill Blur Gaussian Blur สร้างความฟุ้ง เอาฟุ้งนิดหน่อยประมาณนี้ แล้วก็ดึงยืดปรับให้แบบว่ามีเงาเฉียงทางขวาล่างนิดนึง ลด opacity ลงหน่อย แล้วเราก็มาใส่ชื่อ ชื่อเมนู ใส่ราคา ราคาด้านล่าง จัดกึ่งกลาง ราคาด้านล่างพี่จะเอาฟอนต์ตัวบางลงนิดนึง แล้วก็จัดจัดให้อยู่ center นะครับ ต่อมาพี่จะเอาทั้งหมดนี้รวมเป็นกรุ๊ปนะครับ คลุมดำ แล้วก็กด Ctrl G เพื่อสร้างกรุ๊ป แล้วก็ตั้งชื่อ ต่อมาเรามีเมนูทั้งหมด เก้า เมนู พี่จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นกรุ๊ป แล้วเราก็พี่จะกด Alternate ค้าง แล้วก็ Copy มาเลย Copy มาเลย สาม อัน แล้วเราก็กด Shift แล้วก็คลิก ขยายใหญ่หน่อย โอเค แล้วพี่ก็จะ Copy ทั้ง สาม อันลงมาเลย กด Alternate ค้าง คลิกลากลงมา อีกชุดหนึ่งกด Alternate ค้าง คลิกลากลงมา แค่นี้เราก็จะได้ Pattern เมนูเก้าเมนูแล้ว ต่อมาเราก็จะแค่มาเปลี่ยนรูป แล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนราคานะครับ กะเพราอันนี้โอเคแล้วต่อมาเมนูที่สอง พี่ก็จะเลือก เอากะเพราหมูกรอบดีกว่า เราก็ลากมันลงมาแล้วเราก็ปรับขนาด ขนาดภาพให้มันพอดีกับรูปแรกนะครับ ให้พอดีเลยนะ หลังจากนั้นกด Enter แล้วเราก็มาลบรูป ผัดกะเพราอันเก่าทิ้งแล้วเราก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ เป็นกะเพราหมูกรอบ โอเค ต่อมาอันอื่นๆเราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับคลิกที่รูปก่อนแล้วเราก็มาเลือกรูปที่เราต้องการ ดึงมาใส่ แล้วก็ย่อขนาดให้มันพอดีกับ รูปต้นฉบับนะครับให้มันเท่ากันเลยนะ แล้วเราก็ลบรูปล่างทิ้ง อันนี้สีมันมืดไปหน่อยพี่จะปรับ Camera Raw File Filter เข้าผิดอันคลิกที่รูป Filter Camera Raw Filter ปรับความสว่างนิดหน่อยแสงมันออกฟ้าไปหน่อยรูปนี้ ให้มันออกขาวไปทางเหลืองนิดนึงกดโอเค ได้แล้วแล้วเราก็มาเปลี่ยนชื่อเมนูอาหาร เปลี่ยนเป็น layer นะครับ แล้วก็เลือกกะเพราทะเลรวม จัดให้พอดีเหมือนเดิม เราจะทำแบบนี้ไปทุกเมนูเลยนะครับ เพราะว่าเรามี pattern มันอยู่แล้ว อันที่สองอ่ะเราก็คลิกรูป แล้วเราก็มาเลือกรูปลากใส่ แล้วก็ปรับขนาดให้พอดีกัน โอเค ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ คลิกที่รูป แล้วก็มาเลือกเมนูที่เราต้องการ แล้วก็ลากมาใส่ในโปรแกรม ปรับขนาดให้พอดีปุ๊บ โอเค แล้วเราก็มาลบรูปข้างล่างออก เปลี่ยนชื่อ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ลากรูปมาใส่ แล้วก็ปรับขนาดให้เท่า แล้วก็ลบรูปล่าง เปลี่ยนชื่อเมนู ตรงนี้ก็คลิกที่รูป แล้วเราก็เลือกรูปลากมาใส่ ปรับขนาดให้เท่ากัน โอเค แล้วเราก็ลบรูปด้านล่างทิ้ง เปลี่ยนชื่อเมนู ก็คลิกที่รูป แล้วเราก็มาเลือกรูปลากมาใส่ ปรับให้เท่ากัน แล้วเราก็ลบรูปร่างทิ้ง อ่า ตรงนี้ รูปนี้พี่ไม่ต้องการซอสในพี่ก็จะสร้าง selection รอบ แล้วก็กด layer mask ลบทิ้งไป แล้วก็เปลี่ยนชื่อ โอเค เรียบร้อยเมนูอาหารของเราในวันนี้ ก่อนอื่น อ่า เดี๋ยวก่อนที่จะจบพี่จะก่อนโอเค เดี๋ยวพี่จะทำเหมือนสร้างรูปมาเพื่อปรับแสงนะครับ พี่จะคลิกด้านบนกด Ctrl Shift Alternate E แล้วก็คลิกขวา Convert to Smart Object ไปที่ Filter Camera Raw Filter แล้วเราก็ปรับสีและแสงของภาพของเราให้มีความคมชัดมากขึ้นนะครับงานท้ายคาบนะครับ ให้นักศึกษาทุกคนสร้างเมนูอาหารขนาด เอ สี่ นะครับ เมนูอะไรก็ได้นะครับ ส่งวันพฤหัสบดีหน้านะครับ